เริ่มกันที่เรื่องหุ้นที่ถูก Force Sell ลองนึกภาพดู สมมุติถ้าคุณมีทรัพย์สินในมือมูลค่า 10,000 ล้านบาท แต่ในชั่วข้ามคืน คุณถูกบังคับขายมันที่ราคาแค่ 6,000 ล้านบาท ไม่มีใครช่วยซื้อ ไม่มีเวลาให้รอ ทุกอย่างหายวับไปราวกับฝันร้าย และมันเกิดขึ้นแล้ว กับนักลงทุนตัวจริงในตลาดหุ้นไทยที่เคยเป็นตำนาน ชื่อของเขาไม่มีใครกล้าเอ่ยตรงๆ แต่ทุกคนรู้ว่า เขาคือผู้ถือหุ้นใหญ่ของ KTC บริษัทการเงินยักษ์ใหญ่ในตลาดทุนที่ถือหุ้นโดยธนาคารกรุงไทยถึง 49.29%เขาถือหุ้น KTC ถึง 327 ล้านหุ้น ถ้าคูณด้วยราคาหุ้นก่อนวิกฤต มูลค่าทรัพย์สินจะอยู่ราว 10,000 ล้านบาท เขาสร้างความมั่งคั่งใน 10 ปี จากการลงทุนเพียงไม่กี่ร้อยล้านบาท นี่ไม่ใช่แค่นักเก็งกำไร แต่นี่คือคนที่คนทั้งวงการเคารพ จนกระทั่งวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 ทุกอย่างเปลี่ยนไป ตลาดหุ้นไทยร่วง KTC ติดฟลอร์ลบ 15%ทันที หุ้น BEC TPS XPG ก็ติดฟลอร์พร้อมกันทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ผู้ถือหุ้นรายใหญ่คนเดียวกัน นี่คือเหตุการณ์ Force Sell หรือการบังคับขายหุ้นทุกราคา เพราะเจ้าตัวใช้มาจิ้น หรือกู้เงินมาลงทุนด้วยเลเวอเรจระดับมหาศาล สมมุติว่าถ้าคุณมีหุ้นมูลค่า 10,000 ล้านบาท แต่เป็นเงินกู้ครึ่งหนึ่ง ราคาหุ้นลง 33%คุณจะเหลือเงินแค่ 1,650 ล้านบาท ขาดทุน 67%ในพริบตา และเมื่อไม่มีคนรับซื้อ คุณต้องตั้งขายที่ราคาต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนน้ำที่ไหลลงภูเขาไม่มีใครหยุดได้ และ KTC ไม่ใช่รายแรก และจะไม่ใช่รายสุดท้าย เพราะการใช้เลเวอเรจเหมือนวางระเบิดเวลาไว้ใต้ทรัพย์สินของคุณเอง ถัดมาอีกเรื่อง จากคำแนะนำของดร.นิเวศน์นักลงทุน VI ตัวจริง ผู้ผ่านวิกฤตปี 2540 และ 2008 ออกมาบอกว่ารอบนี้หุ้นไทยไม่มีโอกาส เขาไม่ได้พูดแบบนักข่าว เขาพูดจากประสบการณ์ตรงและความเจ็บลึก ตลาดหุ้นไทยไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เงินไหลออกคนไม่สนใจ หุ้นไทยไม่โต นักลงทุนเริ่มไม่เชื่อว่าจะได้กำไรจากการถือระยะยาว ดร.นิเวศน์จึงเลิกเล่นหุ้นเติบโต หันไปเน้นหุ้นถูก ที่จ่ายปันผลมากกว่า 5% ต่อปี เพราะในโลกที่ไม่มีการเติบโต กระแสเงินสดสำคัญกว่าความหวัง เขาแบ่งพอร์ตลงทุนออกเป็น 3 ส่วน 1. หุ้นไทยที่ปลอดภัยมีปันผลสม่ำเสมอเท่านั้น 2. หุ้นโลกที่กระจายความเสี่ยง 3. เวียดนามประเทศที่ยังโตเร็วระหว่างทางอาจมีสะดุดบ้าง แต่อัตราการเติบโตยังมีสูงกว่า และที่สำคัญที่สุด เขากำลังสร้างบริษัทลงทุนของตัวเอง เพื่อลงทุนแทนตัวเขา ในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว คล้ายการสร้าง Berkshire Hathaway ส่งต่อให้ลูกหลาน แต่ทั้งหมดที่เราเห็น ทั้งการใช้เลเวอเรจการเปลี่ยนกลยุทธ์ มีรากมาจากสิ่งเดียวกันหนี้และดอกเบี้ย สหรัฐอเมริกาในปี 2025 มีหนี้เกิน 36 ล้านล้านดอลลาร์ ดอกเบี้ยที่จ่ายในปีเดียวเกือบ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์ คิดเป็น 25%ของรายได้ภาษีทั้งประเทศ และเพื่อให้ยังมีคนยอมให้กู้ต่อรัฐบาลสหรัฐจึงเลือกผ่อนกฎให้ธนาคาร ลดเกณฑ์ leverage ratio จาก 5%ลงเหลือแค่ 3.5 ถึง 4.5%เพื่อให้ธนาคารซื้อพันธบัตรรัฐบาลได้มากขึ้น และช่วยรักษาอัตราดอกเบี้ยไม่ให้พุ่ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะในปี 2020 สหรัฐเคยลดเหลือ 0%ผลที่ตามมาธนาคารเต็มไปด้วยพันธบัตรที่ขาดทุน และเกิด bank run ในปี 2023 จนต้องมีโครงการ BTFP เข้ามาช่วยเหลือ สหรัฐกำลังเล่นเกมอันตราย โดยการยืมหนี้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่า แต่ยังไม่มีใครกล้าหยุดเกมนี้ เพราะมันจะล่มทั้งระบบ เราจะเห็นได้ว่านักลงทุนหมื่นล้านที่ล้ม เซียนหุ้นที่เปลี่ยนเกม ประเทศมหาอำนาจที่ผลักกฎออกไป ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าระบบเดิมกำลังสั่นคลอน ถ้าคุณยังใช้กลยุทธ์แบบเดิม คิดแบบเดิม เชื่อเหมือนเดิม คุณอาจเจอชะตาเหมือน KTC หรือบางทีแย่กว่านั้น ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนวิธีคิดก่อนที่เกมจะเปลี่ยนคุณ ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.